กำลังถ่าย
ไปจับ
กดแล้วยัง
กดแล้วเรียบร้อย
เอาไว้ใส่ คนเมา
มาผูกมาผูกเก่า
อ้าวลุกกดไปยืนอยู่
เอานี่ให้บอกเป็นใส่ถุงมาแน่มันจะเอา เอานี่ใส่ละใส่ละอ่ะแป๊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 ะอันนี้
เรารวยมากกว่านี้
อันนี้เอาใส่เดียวกันนะเอาอ่อนนี่เอาไปอ่อน
โลดให้พวกเขาไปพ่อไปพวก
ไปนะ
เอ๊ะฝ่ายนี่ไม่
ยังอยากไปนะฝ่าย
เออ
ตัวเองเมาหรือเปล่า แกนใหญ่เกินไปปะล่ะ
ไปนั่งให้สิเมือง
เนื้อหางเนี่ยเข้ากันก็คือเนื้ออะไร
สิเมืองเฮือนนี่
ไม่ได้หรือเปล่า
เดี๋ยวถ่ายเขาอยู่ อีพ่อถ่ายเลย
เตา โอ้ยผูกเอาผู้นั่นได้ผู้เสียวมาไป
ยายก็ยับเข้าไปใกล้ๆนี่ไหมล่ะ มันเห็นยาย
ไปมาผูกกันอ่อนเด้ออันนี้ให้เจ้านี่
จ้า
เบิ่งกันคือเก่านะเป็นน้องกันคือเก่า
มียังจะกินกันเก่ากันเก่า จ้า Yes, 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 yes.
Nim sister.
แม่ แม่ป้าคนนี้มันป้าหาผัวคนนี้
ยาน บอกแล้วเนี่ย
มาเด้อเจ้าแม่ค่ะ อยู่ดีมีแฮงทำมาค่ะขึ้นเด้อให้ร่ำให้รวยแบบนี้ละมาก็ให้เลี้ยงขึ้น
อ่ะเมาเฮาสิ
เฮาสิ
เด้
อ๋อเป็นยังข่อยคือคนนี้เขารู้มัน
ใช่ ทำไมไม่มีไม่แส
ไปบ้านไปเองก่อนนั่นผู้กระเจ้าคนหนาไป
แม่ไปหอมหอดแก้ม เออ นี่อ้ายใหญ่ผูกไว้แล้ว
ใช่
ก็นะ
ร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
แล้วไปก็ทางใดก็
เออ
ร่ำรวยมาหาพ่อหาแม่นี่ อยู่มั่นขวัญยืน ได้พ่อแม่ได้เพิ่งพาอาศัย ไอ้น้องก็ดี ร่ำรวยมาจังซี่ก็ไปยามใดมายามใดก็ดี ตลอดปลอดภัยมา
ใส่กัน คนแพง
เออ อ้าว ดีมีแฮงละบาดนี้ ปีใหม่
ใช่ ใช่ แฮปปี้ แฮปปี้.